เออ10 นาทีเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอตั้งค่าตรงนี้ก่อน
ปื้มให้ตัวได้ปะ
ไม่ใช่ของเดียวหรอกเนี่ย
มายัง
เรียนซีน
เปิดเลย
เรียนซีน เก็บอะไร
สาธิตกุศลา
มาครบแล้ว
มึงกล่องบ่ดีนะมึง
นี่ก็คือทีมดราม่าของพวกเรานะคะ
เดี๋ยวจะได้แชร์ลิงก์ด้วยไงที่กำลังทำอยู่ตอนนี้
น้ำเพิ่ม เบย เฮ้ย
อีหลีเหรอ
นุ่นเบิร์ดบุ้งนี้มีผู้หญิงจังคน
มันมืดได้นี่
อ่ะพร้อม นุ่นอยู่นี่ไง อ่ะ โอเคอ้าวพร้อมครับ
18 คนผู้ชาย
พร้อมพร้อม
มันลบกูเอง
อ้าว5 4 3 2ไม่รู้สัญญาณมาหรือยังตอนเนี้ย
มาเลยค่ะ
ขอเช็คก่อนแป๊บนึง ทุกคนเงียบนะครับพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
มันยังอยู่ต่อมึง
ขอเช็คก่อนขอเช็คก่อนโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ครูครับครูอาบน้ำไปนี่ครับเมียงวันตวม
มาแล้ว แมงวันกำลังซ้อมอยู่
ความโกหูด้วยเดี๋ยวนี้ ไม่ใช่โกหูเน่าแล้วดิ
สัญญาณกำลังมา
โอ้ยหนังร้อน
ใจว่าได้
โอ้โห
ทำไม
ฮะ
ทำไม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
มันมืดยังไงนี่ละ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 
มันไม่ได้สิลามันจะได้
จากคนกับเขาเป็นมืด
<laughs> หนูไม่ขาว
จากเป็นสี จากเป็นสีน้ำตาลหมดเลย
ดำเลยมันมีแต่คนดำดำ ขาว
<laughs>
มันแอบใจของ
เพื่อนมากินน้ำลูก
เออแล้วหาทำ ตอนนี้ก่อนดูมีคนยัง
หนึ่งคน
มีหนึ่งคนแล้วนะ
จัดจัด
อ้าวสวัสดีกันหน่อยสวัสดีครับชาวแฟนเพจ NNP INDy Show ทุกคนนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ on air ในแฟนเพจนะแต่ว่า ชาว YouTube เนี่ยจะได้ดูก่อนเพื่อนเลย นะครับแป๊บหนึ่งขออนุญาตแชร์ลงใน แฟนเพจแป๊บหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวรอ หลายๆคนคงจะรอว่าวันนี้มีอะไรให้ดูแน่นอนใช่ไหมเอาขิมรับช่วงต่อหน่อยแล้ว ไอ้ขิมเงียบกิ๊บ
สวัสดีค่ะทีม NNP INDy Show ค่ะ วันนี้ก็มาถึงช่วงศุกร์หรรษา EP ที่ 10 แล้วนะคะ
เงียบ เงียบ ทำไมเงียบช่วยกันหน่อยสิเฮ้ย ฮะ เดี๋ยวนะคุณครูกำลัง แชร์ให้ชาวแฟนเพจได้เห็นก่อน
รักเกิดผู้ใหญ่มาใส่แก่ดิน
แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง
วางเลยเปลี่ยน
แฟนเพจเรากำลัง
พี่จะซุ่มคอแกน
รอดูอยู่
คิดกับว่าออก
นะครับ แชร์แล้ว
มึงดีๆเด้อผู้ใดดำกูมูเด้อตายเด้อ
มึง ที่ตรง
โอ้เขาจะไม่สวยพูดไปเลย
แล้วก็ผู้ใดหัวหลาน
นะครับ
คือ
เอาไปเลย
มันสวยอยู่แล้วแหละ
มึงยืนอยู่เป็น
สวยอยู่แล้วเห็นใครอีกเนี่ย
ผู้ใด อะไรหัวล้านว่ะ
ตอนนี้ก็กำลัง
อุ้ยเปิ่มหน้าแม่งโคตร
มี3คนแล้วนะครับโอ้โห
สี่ค่ะสี่ค่ะ
มาแล้วมาแล้วเริ่ม
สี่ค่ะ
ชวนมาดูเยอะๆสิคะ
มาเริ่มมากัน มาดูกันเยอะๆครับตอนนี้กำลัง
สี่คนแล้วค่ะ
คราวนี้ครับ ตากล้องบอก4คนแล้ว วันนี้เรามาทำอะไรกันนะครับวันนี้ NNP INDy Show ของเราเนี่ยนะฮะฉลองครบ1 ล้านวิวเย้ นะฮะและอีกอันนึงนะครับที่น่าสนใจมากก็คือตอนนี้ยอด Subscribe ของเรานะครับอยู่ที่ 5,000 แล้ว นะครับ 5,000 Subscribe ปรบมือที่กันรออะไร เย้ เราต้องปรบมือกันครับ และอีกอันนึงครับ เราฉลองกัน3แชมป์เลยตอนนี้ ฉลองยัง ฉลอง 1,000 ไลค์แฟนเพจครับโอ้โห สุดยอดสุดยอด แล้ววันนี้พวกเรานะครับก็จะมาขอบคุณแฟนเพจนะครับขอบคุณคนดูทุกคนที่เข้ามาติดตามเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ เพจ NNP INDy Show แล้วก็ Channel NNP INDy Show นะครับวันนี้รู้สึกว่าจะตื่นกล้องเนาะถ่ายทอดสดนะครับ ตื่นกล้องนะครับ ของเราเนี่ยออนแอร์สดที่ความละเอียด 720p นะครับถ้าใครดูหน้าพวกเราไม่ค่อยชัดเนี่ยกดเลย HD นะครับอ่ะวันนี้ รู้สึกว่ายิ้มช่วยครูทำงานหน่อย
ยิ้มหลับอยู่
เรา มาขอบคุณคนดูกันดีกว่าเนาะเราจะทำยังไงดี นะครับ ใครมีแนวคิดอะไรบ้างใครมีแนวคิดอะไรบ้างลองเสนอมาดิ เราอยากจะขอบคุณคนดูแต่ว่าเอาในแบบฉบับของแต่ละคนเอาปื้มว่าไง ปรบมือเฉยๆเนี่ยนะ เวรกรรมนะครับ ตอนนี้มาแล้ว5คนโอ้โหดีใจมากนะครับ5คน อ้าวปื้มนอกจากปรบมือแล้วทำอะไรได้อีก
ผมยังหากันโหลด
ก็บอกว่าพระเอกของเรานะครับตอนอยู่หน้ากล้องเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นคนที่
ดึงพระเอก
ต้องบอกว่า เอาจริงจังไม่ค่อยได้อะนะ
แล้วอันนึกเป้งเหลืองๆล่ะ
ถ่ายล้อฟรีแลนซ์ไปทีเนี่ยประมาณ10 กว่าเทคฉากเดียวเนี่ยไอฉากที่
จ้องตา
อะไรนะฉากอะไรนะจำได้ไหม
จ้องตาหนูจำได้ค่ะ
เฮ้ยจำได้ดิ จำได้ฉากอะไรไอที่อยู่หน้าโรงเรียนอะ ฉากอะไรที่ต้องพูดว่าอะไรนะ ต้องพูดว่าอะไรนะ เอาไม่พูด <laughs> พูดอะไรหน่อย นะ ฮะอ๋อคิดอยู่ นะครับ จุดเริ่มต้นของเราเนี่ยมาตั้งแต่ คลิป
ติดตามอยู่นะ
ล้อหนังนะครับล้อหนัง มีหนังเรื่องหนึ่งที่พวกเราลองอยากจะลองทำกันดู นะครับใครกินขนมเอาไปกัน เอามาแบ่งกันขอกินหน่อย ขอกินหน่อย
อุ้ยอยากกิน
เอากัน
ผู้ค้าตากล้องอยากกิน
ฮะ
ตากล้องอยากกิน
ตากล้องอยู่ก่อนอยู่เฉยๆก่อน เวลาพูดดังๆนิดนึงต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับเพราะว่า ไอเสียงของเราอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าเราใช้กล้องโทรศัพท์นะครับเป็นตัว on air นะฮะแต่ไม่เป็นไรเนาะ เฮ้ยจะกินคนเดียว
ฉันจะไม่ตัว
ใครยังไม่ได้กินครับ
รู้ค่ะ
กินไป คราวนี้ มา มีแฟนเพจทักมานะครับติดตามอยู่นะอ๋อติดตามผมหน่อย ใครครับเนี่ย ขวัญใจฉิมนอกนะครับ ขวัญใจฉิมนอก ขอบคุณมากนะครับที่ให้การติดตามพวกเรานะครับเดี๋ยวพวกเราจะไปติดตามคืนนะครับแน่นอนเลยนะอยากให้
ใคร
พวกเราในกลุ่มนี้ทำอะไรเป็นพิเศษ รู้สึกว่าแฟนคลับของเราจะเยอะเหลือเกินนะฮะนี่มีส่งขนมมีอะไรกันด้วย <laughs> อ่านอยู่จ้าอ่านอยู่อ่านเม้นนะฮะมันอาจจะดีเลย์นิดนึงนะครับเพราะว่า อินเทอร์เน็ตของเราช้านะครับอ่านอยู่เนาะเฮ้ย มาทำหน้าที่ตอบแชทหน่อย ตอบแชท
เปียหัวขาด
ฮะไม่เห็น มาตอบครับมาตอบนะ มาตอบเร็วๆอะไรคะโอ้โห
จำเฮ้ยยูคา ยูคานั่นมาวะ
กล้องอยู่ตรงเนี้ย เอาอะไรมาให้
จำได้โอ้กะยูคาเกมเมอร์ไหนกะสิไพ่ค่ะบอกยูค่ะ
ดู
เออเฮ้ยพี่ก้องเฮ้ยพี่ก้องอ่อนเหรอวะ
จำได้โอ้
เจก้องสามจ้า
เต็มกล้องเลย
เปลี่ยน
เต็มกล้อง
จำได้ไหมผมยูคาผู้ขายูคายูคา
เดินหนี โอ้โห
ไอสันคือเห็นสัน
ดูตายให้ดูหน่อยเวรกรรมจะตายยังไงครับ
ปล่อยสิ
ดูตายให้ดูหน่อย
ซับเปลือ
อ้าว
จำได้ไหมคะ
ผู้ใด
เวรกรรมดูพวกเรานะฮะ
บ่หูบ่หูแต่อันนี้ไอกูแล้วก็อันนี้บอกยูค่ะ
ในจอพวกเราเนี่ยอาจจะดีเลย์นิดนึงแต่ว่าในกล้องเนี่ยอาจจะไปค่อนข้างเยอะแล้ว นะครับ บอกว่ากำลังทำอะไรครับ คุณดีเจองนะฮะบอกว่ากำลังทำอะไรครับตอนนี้พวกเรากำลังทำอะไรกันอยู่
อะไรนะ ลูกค้าลูกค้าดีเจก้องดีเจก้อง
ถ่ายทอดสด
ดีเจองค์เลยนะ เราจะสาระดีค่ะ
คราวนี้
ได้ครับ
มีเงื่อนไขตอนนี้นะฮะ ผู้ชมที่กำลังชมเราอยู่เนี่ยถ้าใครอยากให้คนในกลุ่มของพวกเรานะครับทำอะไรนะฮะคอมเมนต์ไปเลยนะครับคอมเมนต์มาเลยนะครับโพสต์บอกพวกเราได้เลยนะครับทั้งแฟนเพจแล้วก็
เลยเอาเลย
ในช่อง YouTube นะครับ เข้าใหม่หน่อย
ดูคอมเมนต์ค่ะ
ดูอะไรครับดูคอมเมนต์ครับตอนนี้กำลังทำอะไรครับว่าอย่างนั้นนะฮะ ยูคา เดี๋ยวนะยูคาพวกเราเปล่า ใช่ไหม ลองโบกมือหน่อย
ยูก้าพี่เกาหลีครับ
เอาเต้นให้ดูหน่อยเต้นให้ดูหน่อย
ยูก้า
ให้ใครเต้นให้ใครเต้นเดี๋ยวตอบเม้นต์ก่อนแป๊บนึง ให้ใครเต้นให้ใครเต้น ไม่ต้องดูนั่งลงเดี๋ยวไม่เห็นนั่งลง ให้ใครเต้นครับ ให้ใครเต้นครับ
ให้เขียมเต้น
ให้ขิมเต้นค่ะ
ตบหัวหมาให้ดูนะมัน นี่หมาปื้มหมาปื้ม
ไม่ใช่หมาจะมาตบเขาทำไม
หมาครับมันนะใครคือหมา
ใครวะ
ตอบมาแล้วนะฮะยูคา บอกว่าเพื่อนๆยังจำได้ทุกคนนะครับบอกว่าว่างๆเนี่ยมาเยี่ยมโรงเรียนบ้างครูเอ็มก็คิดถึงนะครับเต้นทุกคนเลยอ้าวพร้อม จัดไปเอาเพลงอะไรดี ฮะ
ไม่เอา
ใครไม่เต้นต้องถูกทำโทษโอเคไหม ใครไม่เต้นต้องถูกทำโทษครับเต้นทุกคน เต้นทุกคนเลย ลงโทษยังไง ฮะไม่ครับเดี๋ยวคุณครูขอจัดเพลงแป๊บ
เต้นด้วยค่ะเต้นมาให้ตากล้องเต้นด้วยค่ะเดี๋ยว
คุมกล้องอยู่ไม่ว่า
ไม่รู้ ถ้าได้ยินเพลงแล้วตอบด้วยนะฮะ มาเลย
โอ้ยมันเลย
มาดูครับตอนนี้อ้าว
เราผิดเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
นิ่งจังอ่ะ
ให้หมาเต้นใครคือหมาครับใครคือหมา เพื่อนหมาเพื่อนใช่ไหมเพื่อนเองครับมา แป๊บเดียวจะเห็นครับเอายืนเลยให้หมาเต้น ไม่เป็นไม่เป็นไรครับ
บอกมาแล้วค่ะ
อ๋อ
เอาเพลงใจหมา
เอาเพลงใจหมา
ให้ร้องเหรอคะ
เดี๋ยว เอาเพลงใจหมา
เฮ้ยยัง
ปึ๊บ
อุ้ยมันไม่อยากจะร้อง
มาเลยครับมาเลยพร้อมยังพร้อมยัง
ยังไม่พร้อมเลยค่ะ
แหมยังไม่พร้อม5 4 3 2ไป รู้สึกว่าเสียงเราไม่ค่อยดีเนาะ บอกเขาบอกให้เต้น เขาบอกให้เต้น นับหนึ่ง นับสอง นับสามไปครับ เต้น5 ที 26เดี๋ยวจัดให้ครับพร้อมยัง มา ขอ5 ที 26พร้อม เขียนไม่เต้น เขียนไม่เต้นถ้างั้นให้ขิมมาตอบคอมเมนต์ครับ อ้าว นับหนึ่ง นับหนึ่ง นับสองนับสามจัดไปเลยครับ แคบๆนี่แหละ
เต้นตอนเขาไปไหนแล้วเรา
ฮะ
ขอเพลงแบบ
แต่เพลงแบบแดน
โอ้มันสุด
ๆมันสุดเลย อ่านไม่ทันไม่เป็นไรครับตอนนี้เราโชว์ไปก่อน
ผู้ใด
ฮะ ซื้ออะไร
เดี๋ยวที่หนึ่งค่ะ ติงยูคาครับ
อันนี้ฮะ
ติงยูคาเต้นแบบเกียร์
เต้นแบบเกรียน
เกียร์ยังไง
เอาขอเกรียนเก็บ เพื่อนๆนั่งลงขอกิ๊บคนเดียว เอาทีละคนครับเอาทีละคน เอาทีละคน
ผู้ใดนี่
เอาเลย
อยู่ข้าว
ขอหนึ่งท่าสวยๆ เอาอย่างในสุดหรรษาตอนนับหนึ่งนับสองนับสามเชิญครับ
โอ้มือสิโอ้มือ
เอ๊ะ โอ้ไม่มันอ่ะไม่มันอ่ะขอมันมันกว่านี้หน่อย เพลงมันไม่มันทำไงอ่ะ เปลี่ยนเพลงครับเปลี่ยนเพลงไป
13 คน
ค้นหาดิ
ก็แฟนกูไม่รู้
โอ้ ว่าแล้วเสียงมันตีกัน เราต้องยุบเสียงตรงนี้ไว้ก่อน เอาใหม่ครับเอาใหม่เมื่อกี้เสียงตีกันครับขอโทษที
มันเหรียญ
เกียร์สี่ อ่ะโอเค ฮะ คนนี้ครับ กิ๊บไปแล้วต่อไปเอาใครดี
กิ๊บค่ะ
ฮะ เฮ้ยเห็นใจเขาหน่อยเห็นใจเขาหน่อย
ดี
มันชอบนี้อย่างเดียวอ่ะอันนี้ โอ้โห มานี่เร็วมานี่มานี่มานี่คนเต้นเปรี้ยวมา เปรี้ยวมาเปรี้ยวมา เปรี้ยวมาเร็วเปรี้ยวมา
เสียงดังเกิน
ดึงมาดึงมา
ปุ้มปุ้มปุ้ม
อันนี้ครับ เอาเขาบอกว่า
เสียงดังเกิน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งตอนนี้รู้สึกว่ามั่วมากนั่งลงก่อน เอามา แล้วไปนั่งต่อที่เดิมไม่ได้การเลย
กู อยู่ค่ะกับพี่ก้อง
ไม่ได้การรู้สึกว่ามั่วมากครับ ขอเข็ม ขอทีนึง เขาอยากให้เต้นน่ะ
ไอ้กู
เดี๋ยวจัดให้ครับ
ผู้ใดผู้ใดไอ้กู
ฮะ
พี่กูเว้ย พี่กูเว้ย
เดี๋ยวจัดให้เลยเดี๋ยวจัดให้เลย
แกตรง
อีด้วย ไก่เจียว
เต้นไม่เป็นค่ะ
เสียงดังเกิน โอ้ขอโทษทีขอโทษทีนะครับพอดีเมื่อกี้เปิดเสียงมันตีกันนิดหน่อย
ไข่เจียวผู้ใด ผู้ใดเนี่ยไข่เจียว
เสียงมันตีกันนิดหน่อยนะครับ
ฮะ
อ่ะ เอางี้ดีกว่า เข้าสู่กฎเกณฑ์ของเรา นะครับ เข้าสู่กฎเกณฑ์ของเรา
ก้อนมันจะมือเลย
เราจะขอบคุณนะครับคนดูโดยการมีวิธีการขอบคุณของแต่ละคน หรือเอาง่ายๆครับถ้าอยากให้ พวกเราขอบคุณแบบไหนนะครับตอนนี้ มีโหวตมาแล้วมีโหวตมาแล้วบอกว่าขอขิมหน่อย
ไข่เจียว
ซึ่งบอกว่าขิมเนี่ย เกิดมาในชีวิตนี้ไม่เคยเต้นเลย <laughs> เอาจริงๆเกิดมาในชีวิตนี้ไม่เคยเต้นเลย
พี่หนูเองพี่หนูเอง
จะทำยังไงดี นะฮะ จะทำยังไงดี มีวิธีอื่นไหมครับให้ร้องเพลงแทนไหม
ไม่ไม่ไม่พี่ไม่ไม่
ขิมร้องเพลงเพราะใช่ไหม
ยา
นะครับต้องดู
อย่าคิมเต้นมาสิแม่
นะฮะ คราวนี้เอางี้ ได้ยินเสียงนุ่น อ๋อได้ยินเสียงนุ่นตากล้องใช่ไหม <laughs> ตากล้องใช่ไหมครับเพราะว่าตากล้องพูดดังนะตากล้องอยู่ใกล้กล้อง เพราะงั้นอย่าพูดดัง อยากเห็นตากล้องของเราไหมอยากเห็นตากล้องของเราไหมครับ
อยากเห็นโฉมหน้า
ฮะ อยากเห็นชมหน้าตากล้องสุดสวยของเราไหม
ไม่ สุดสวย
<laughs> เขาบอก
พี่จำเสียกันได้
มาครับเพราะว่าบุคคลนี้คือคนที่อยู่เบื้องหลังของเรานะฮะถ่ายทั้งถ่ายภาพถ่ายคลิปนะฮะทุกอย่างถ่ายวิดีโอด้วย นะครับถ่ายวิดีโอตัดต่อนอกจากหมาปื้มตัดต่อแล้วนะฮะก็ยังมีนุ่นนี่แหละนะครับเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของเรานะแต่ว่าทุกคนเนี่ยทำไม วันนี้เหงามากเป็นหมาหงอยเลยนะครับเป็นหมาหงอยเลยครับเอาครับร้องเพลง จัดมาไหม ถ้างั้นให้ขิมโชว์พลังเสียง
เพลงอะไรคะ
หรือให้เพื่อนๆร้องด้วย เพลงนี้กำลังดังเลย
แรปอีสานปะนะ
เพลงนี้กำลังดังเลย แป๊บนึง เพลงอะไรนะ
คำ
โอ้ยตายเพลงก้อนคำ
โอ้ครับมันเพลงนี้มันต้องใส่ความสามารถ
ฮะ อ้าว
ไม่เป็น
เพลงนี้กำลังแบบแจ่มมาก
5 นาที ใส่
เห็นแล้ว แฟนคลับแล้วดู18 คน
ใส่ว่าสิว่าทิ้งกัน
เสื้อลายเป็ดเหมือนกันเลย
เอาเพลงนี้เลย ขอกีตาร์หน่อย ทุกคนเงียบๆนะครับ เสียงกีตาร์จะเบานิดนึง ใส่เสื้อลายเป็ดเหมือนกันเลย
ทำมิ่ง
ใครเนาะกิฟพี่บูลนะครับกิฟพี่บูลนะครับ
กูได้นอกเป็ดเนาะ
โอเคใช่ไหมเข็มพร้อมไหม
ไม่เห็นนะเพลง
ร้องเพลงก็ได้ว่าอย่างนั้นฮะ
มันกากเกินไปไม่ได้ค่ะ
ยูคาบอกว่าเล่นเกมให้ดูหน่อยสิครับต้องไปดวลกับหมาปื้มนะฮะ
ฝ่า
นุ่นรบกวนกดกล้องลงอีกสักนิดหนึ่งได้ไหม โอเคให้เห็นปื้มหน่อยครับ เห็นแต่หัว เห็นแต่หัวลำไร อ้าวพร้อมยังพร้อมยังเข็มพร้อมยัง
ขอดูหน้าเพลงหน่อยค่ะ
ไว้
มองเห็นไหมครับ
นั่น
มันจะเล็กไปหน่อย เห็นไหม
ซูมหน่อยค่ะ
ซูมหน่อย ซูม
อย่าซูมหลายนะคะ
อย่าซูมหลายครับ วันนี้เรามามั่วกันอยู่แล้วเนี่ย
มามั่วหรือมาม่วน
มั่วมั่วมั่ว มั่ว
ปื้มยืนมั่งก็ได้ปื้ม
มั่วเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ฮะ แป๊บหนึ่งอ่ะพร้อมครับ ขึ้นเลยนะ ไม่ต้องมี intro อะไรหรอก เมื่อกี้ครูอ้อนมาบอกแล้วบอกว่าหมดเวลา <laughs> เราต้องไปติว จริงๆวันนี้นะครับ เราติวโอเน็ตกันอยู่ที่โรงเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาเวลาที่ เวลาว่างของเรา ตอนนี้กินเวลาของเขาไปแล้วเขามาทวงแล้ว งั้นขอเพลงหนึ่งเพลงนะครับ ขอเพลงหนึ่งเพลง นะฮะ อ่ะ พร้อม3 4ฮักกันมาจะโดนแล้วบ่มีแววเปลี่ยนแปลงไป ตั้งแต่ทาง
ตั้งแต่ทางให้แต่จีบไงแล้วจังใดคือมาเป็นลายตา สิบสี่ห้าหรือสาวสี่ห้าสิจับมือกัน
หัวใจสวอยน้องบอกหัวซาบาสิวางมาไปกันบ่ได้ ใส่ว่าสิบ่ทิมกาช่วยกันหน่อย
ใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกัน ใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิมกัน ใส่ว่าสิมีกันเลยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ ใส่ว่าสิมีแค่ เฮา น้ำตาพังลงยาวยาวย้อนผู้สาวเปลี่ยนใจให้จนเซบ่คิดบ่ฝันว่าสิห่างสิเพสะเลเตน้องนี่ไล่กินฮอดเฮ็ดจังใดหัวใจบ่พร้อมคือต้องยอมรับความเป็นจริงอีหลี ให้สาเด้อให้ตายมือนี้ให้คนที่ลืมสัญญา
ใส่ว่าสิบ่
ทิมกันใส่ว่าสิมีกันและกัน
อ้าวใส่ว่าสิฮัก
ใส่ว่าสิฮักแพงกัน ใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิมกัน ใส่ว่าสิมีกันเลยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ ใส่ว่าสิมีแค่ เฮา
เอาแค่นี้แล้วกันเนาะนะครับ ปรบมือ นะครับผ่านไป นะครับ ไปบอกครูอ้อนหน่อยแล้วขอเวลาอีกนิดนึงบอกครูเอ็ม มาส่งซิกบอกว่าขอเวลาอีกนิดนึงครับบอกงี้นะ
เขามีดอเด็ก
ต้องบอกว่า นิดนึงนะฮะอ่ะอันนี้ เอาเมื่อกี้ไม่ได้อยู่หน้านาน ใส่อะไรนะเพลงว่าสีเซาเล่า นะฮะ
แต่ว่าสิเศร้าเรา
ร้องเพลงก็ได้นะครับโอ้เพราะมากขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากนะฮะอ่ะต่อไป นะครับต่อไปเพราะโอ้ยขอบคุณจริงๆนะฮะขอบคุณ
เอาดอีดอเด็กแหละ
นะเอาไงกันต่อ
เซว่าสิเศร้า
เอาไงกันต่อตอนนี้
ม่วน
เมื่อกี้บอกว่าฉลองล้านวิวนะครับตอนนี้ช่อง YouTube ของเราเนี่ยครบ1 ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมนะฮะคนดูทุกท่านเลยฮะ อะไรนะ ไม่เข้าใจ โอเค นะครับอ่ะสุดท้ายท้ายสุดนะครับสุดท้ายท้ายสุดวันนี้ก่อนที่พวกเราจะไปเรียนนะครับก็ต้องฝากช่องนะครับ Channel ของพวกเราด้วยนะฮะ NNP INDy Show นะครับโดยการดูแลของใครของพวกเราทุกคนนี่แหละฮะนะครับโดยคุณครูเป็นผู้ช่วยนะครับในการที่จะ เสริมสร้างนะครับกิจกรรมที่ไม่มีสอนในห้องเรียนแบบนี้นะครับให้ดำเนินต่อไปเรื่อยๆแล้วก็พวกเราก็มีความสุขที่ได้ทำหรือบังคับมา <laughs> จริงไหม
สมาชิกเราก็ไม่
นะครับ รู้สึกว่าใครหายไปคนนึงไหม
เมเปิ้ล
เมเปิลหายไปคนนึงนะครับ
ปากประแดก
เนื่องจากวันนี้นางปากประเดกกับเพื่อนเพราะอะไรถึงปากประเดก
วันนี้นางไม่มาเพราะนางปวดปาก
<laughs> นางปวดปากโอเคมีอะไรเปล่า
เสียงออก
ไม่มีอะไรหน่อยเหรอ เอา
ฮะ
สวยแล้ว
หาค่ะ
โทรศัพท์หาย
แล้วมันเดินมา
แม่เดี๋ยวมันเดินมา หายไปไหนอะ หลงวางเปล่า เสียบแบตไว้ อ้าว
เนี่ยเขาไป
เดี๋ยวนะ
ดูไหม
โทรศัพท์มีไหมอ่ะไม่ลองโทรเข้าดู
โทรเบิ่งดูครับ
โอ้เครื่องเล็กอยู่ในห้อง เอาตอนนี้เครื่องนี้ก็ถ่ายอยู่ เอาเดี๋ยวลองโทรดูก่อนแล้วถ้าได้ความยังไงเดี๋ยวมาบอกแล้วกัน โอเคนะ โอเคนะแป๊บนึงอ้าวเดี๋ยวสุดท้าย
อยากเต้น
อยากเต้นอยากเต้น เมเปิลแล้วไปไหนนะครับโอ้โห จิ้น อะไรนะจิ้นปึ้มกับเมเปิลอยากให้เป็นแฟนกัน <laughs> เสียใจครับต้องบอกว่าฮะ อ๋อโอเค นะครับมาแล้วสุดท้ายเราต้องถึงเวลาต้องขึ้นเรียนแล้ว นะครับ เอาไว้เท่านี้แล้วกันสุดท้ายฝากเลยนะครับช่องของพวกเรานะครับฝากไปติดตามด้วยนะฮะมีพี่บอกพี่มีน้องบอกน้องนะครับมีหลานบอกหลานมีเหลนบอกเหลนบอกทุกคนเลย นะครับ แล้วก็ฝากไปกดไลค์แฟนเพจของเราด้วยนะครับ NNP INDy Show เหมือนกันนะฮะ แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่นะครับ ถ้าอยากให้พวกเรามีคลิปสดๆแบบนี้อีกนะครับ มาเจอกันได้นะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้ คลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพวกเราจะจัดให้ในคลิปต่อไป แล้วก็เอาเจ้าให้เด็ดกว่านี้เลยนะครับ โอเค เพราะงั้นลากันไปแล้วนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ทุกคนกล่าวคำว่า โชว์สวัสดีครับ
พี่อยาก26
คัดเลยครับ
ฮะอยู่เลยไหมคะ
โอเค stop ยัง stop เนาะ
ตกลงเลยใช่ไหมคะ
ไม่กด stop เลย มันมี stop อยู่ข้างล่าง
กดแล้วค่ะ
กดแล้วใช่ไหม
มันขึ้นมาให้คลิก
อ๋อกดตกลงครับ
ตกลง
อ่ะ